ยาว ไปเลย
และเธอ
ไม่
เดี๋ยวเขาไปถ่ายมหาลัยเชียงใหม่ดีกว่าเนาะ
อะไรจะไปดอยอะไรนะ
ไม่ไปแล้วไปมหาลัยเชียงใหม่ดีกว่า
มชมชมเขาเรียกม ไปม
ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับนายโจจากช่องหยั่งแจ่มนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วนะครับ
อ๋อมีรถด้วยนี่ไม่ต้องเดินแล้ว
หรือคนแถวนั้นเขาจะเรียกว่าอ่างแก้วมชนะครับ ซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับรบกวนท่านผู้ชมนะ
ก็ไม่เห็นต้องจอดนะ
ฮะ
ครับกดไลค์หรือว่ากด
ผ่านได้เลย
ผ่านได้เลย
Subscribe ด้วยนะครับหรือกดปุ่มติดตามนะครับด้านล่างมุมขวามือนี้นะครับ
ไม่มีรอพอ
ไม่
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ตรงน้ำพุเลี้ยวขัวา
ขอบคุณคร บ
เมื่อกี้อ้นยังหัวเราะอาอยู่เลยว่า
เอาเรื่องอะไร
สักพักอ้นบอกเอาหัวเราะ ขบเคี้ยว
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะอ่าง
อ่างแก้ว
แก้ว อ่างแก้วนี่คือ อ่างเก็บน้ำในมช
ในมชใช่อ่างเก็บน้ำในมช ถ้ามาเอารถขึ้นไม่ได้ต้องจอดรถ แล้วก็เดิน เดินขึ้นไป
เดินไปแต่ไม่ไกลเหรอ
นี่ไงนี่ไงแล้วก็ถึงละแล้วก็
อ้าวแล้วพี่บอกเดินไกล
<laughs>
ก็ถึงบอกไงว่าถามพี่เขาก่อนว่าไปหรือเขาว่า
แล้วเนี่ยก็จะมีที่นั่งใช่ไหม
เรา
อืม
ที่นั่งเล่นนู่นนี่นั่น
อ๋อ
สวยนะวิวอะนะสไลเดอร์ลงมาเนาะ ฮะ
ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก
สถานที่แห่งนี้ก็เป็น เหมาะกับการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เดินหรือวิ่งออกกำลังกายนะครับ ช่วงแดดร่มๆนะครับ แนะนำให้มาถ่ายรูปกันได้นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีวิว background ด้านหลัง ซึ่งเป็นภูเขายาวเลยนะครับ เป็นวิวยาวมากนะครับ มุมกว้างได้สวยงามนะครับ ยังไงก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าทุกคนกำลังหิวกันหมดแล้วนะครับ
เนี่ยเนาะเอาลังกระดาษเนาะ
ใช่แล้วก็เล่นลงนะ
ถ่ายจุ๊บ อ๋อเนี่ยเขานั่งนี่นะ โอ้โหว่ายน้ำได้ไหมพี่
แล้วแต่วันนี้ เนี่ย น้ำลึกแต่วันนี้คนเยอะนะ
ปกติไม่ค่อยมีคน
ใช่ปกติไม่ค่อยมีคนวันนี้คนเยอะ
ไม่เพราะมันเย็นแล้ว
สวยไหม
อืมสวยดีพี่
นั่งตรงนี้ได้เลยเหรอ
ได้ ได้หมดเราก็เดิน
ขอข้ามเลยเหรอพี่
ไหน
ขอว่ายน้ำข้ามเลยนะ
นั่นไงจะมีทางลง
หันมาหันมาเร็วหันมา
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอฝาก ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ